สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม ช่อง Director Silapachai ทุกท่านครับ วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ก็มาพบอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องที่ผมจะมาคุยให้กับ ท่านผู้ชมได้ รับฟังในวันนี้ก็เป็น เรื่องซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ท่ามกลางความวิกฤตของสถานการณ์ ต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งก่อนหน้าโควิดและก็ ในช่วงที่โควิดกำลังระบาดอยู่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่พวกเราทุกคนก็คงจะ ทราบดีก็คือว่า ภาวะความเครียดทางจิตใจของ ผู้คน ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะข่าว ที่มีแต่ข่าวอาชญากรรมบ้างข่าว จี้ปล้นทำร้ายกัน อะไรต่างๆมากมาย ทั้งในหมู่ของ ผู้คนประชาชนคนธรรมดา แต่ไม่มีข่าวไหนที่จะดัง และก็ได้รับความสนใจเท่ากับ ข่าวที่เกิดขึ้นกับ คุณครู ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยครับ เกิดขึ้นที่ไรแล้วเนี่ยก็มีคนสนใจ แล้วมีคนติดตาม ทั้งมีคนสาปแช่ง ด่าว่ากันต่างๆนานานะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นก่อนหน้าที่โควิดก็คือ ท่านผอ.โรงเรียน ซึ่งไปปล้นร้านทองเนี่ย หรือว่าหลังจากนั้น ก็มีการ ข่มขืนลูกศิษย์บ้างหลอกลวงลูกศิษย์ไปทำอนาจารบ้าง แบล็กเมย์ลูกศิษย์บ้าง เป็นข่าวซึ่ง มันไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมไทย ความวิปริตที่เกิดขึ้นกับจิตใจของคนเนี่ยมันไม่แบ่งแยกครับว่า คนนี้คือเป็นครูคนนี้คือเป็นคนธรรมดาคนนี้เป็นลูกจ้างคนนี้เป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ภายในของเขาเราไม่รู้ครับจิตใจของเขาเราไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ก็น่าดีใจนะครับที่ทางสพฐ.เนี่ย ได้กำหนด ให้มีตำแหน่ง นักจิตวิทยาโรงเรียนประจำเขตพื้นที่การศึกษา ตำแหน่งนี้มันเป็นยังไงครับ มันเป็นตำแหน่งที่ทางสพฐ.จัดสรรให้ทุกเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ย มีนักจิตวิทยา ประจำโรงเรียน ประจำเขตพื้นที่การศึกษา ผมดูแล้วเนี่ย นักจิตวิทยา โรงเรียนประจำเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้าง ลักษณะของงานนี้เนี่ยครับ คือให้ช่วยดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ได้รับการส่งต่อจากระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผมว่า นักจิตวิทยาคนนี้มีเพียงคนเดียวในเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ย มันจะทำหน้าที่ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า นักจิตวิทยาคนนี้ จะทำหน้าที่ในการดูแล และให้คำปรึกษา ให้การแก้ปัญหากับคุณครูซะอีกนะแต่พออ่านมาอ่านไปโอ้ ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการ ดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิเคราะห์วิจัยปัญหานักเรียนที่ มีปัญหาซับซ้อนหรือส่งต่อด้วยวิธีการหลากหลาย ประเมินสำรวจสุขภาพจิตด้วยวิธีการทางจิตวิทยาให้คำปรึกษากับนักเรียน ดูตามมาตรฐานตำแหน่งแล้วเนี่ยคนคนเดียวครับนักเรียนในเขตพื้นที่ มีเป็นหมื่นคนและเขาจะทำหน้าที่นี้ได้หรือเปล่า เป็นความหวังดีของสพฐนะผมว่านะครับ ที่ให้มีตำแหน่งนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำเขตพื้นที่การศึกษา แต่ว่า น่าจะจัดผิดครับ เขาน่าจะเป็นคนซึ่งมาคอยช่วยเหลือและดูแลสุขภาพจิตของคุณครูและบุคลากรมากกว่ายิ่งภาวะปัจจุบันนะครับ คุณครูมีความเครียดเหลือเกิน แล้วก็ปัญหาจากความเครียดต่างๆซึ่งสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นเนี่ย เราน่าจะมีนักจิตวิทยาที่ยิงคิดถูกนะ แต่ว่าพอมาดู มาตรฐานตำแหน่งแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า ให้มาดูแลเด็กแทน แล้ว มันเยอะนะครับ เด็กมันเยอะมาก ในแต่ละเขตพื้นที่เนี่ย แล้วเขาจะทำหน้าที่นี้ได้ดีได้ยังไง หลายคนบอกว่า ทำไมไม่ กำหนดตำแหน่งให้มีจิตแพทย์สักคนในเขตพื้นที่ ดีกว่าจะมี นักจิตวิทยา ดังนั้นคำว่าจิตแพทย์กับ นักจิตวิทยาเนี่ยกลายเป็นประเด็นอันสับสนว่า แล้วมันต่างกันยังไงระหว่างจิตแพทย์กับนักจิตวิทยา ในส่วนของจิตแพทย์นะครับคือผู้ที่สำเร็จ ด้านจิตแพทย์จะต้องจบจากมหาวิทยาลัยในคณะแพทย์หรือคณะที่มีความเกี่ยวข้อง กับด้านจิตแพทย์และจะต้องได้รับการฝึกอบรมจนเกิดความเชี่ยวชาญในด้านจิตเวชศาสตร์ และได้รับการรับรองให้ทำการรักษาความผิดปกติทางจิต โดยที่จิตแพทย์ทุกคนจะได้รับการฝึกให้วินิจฉัยโรคและจิตบำบัด พร้อมทั้งคนที่เป็นจิตแพทย์จะมีคำว่า MD ต่อท้ายหลังชื่อและนามสกุลด้วยนี่คือจิตแพทย์ ส่วนนักจิตวิทยานั้นนะครับ คือจะต้องจบการศึกษาได้ทั้งด้านปรัชญาหรือทางด้านจิตวิทยาก็ได้ โดยคนที่ศึกษาด้านจิตวิทยาจะเรียนรู้เกี่ยวกับ จิตใจกระบวนการของจิต กระบวนการความคิดและพฤติกรรมของมนุษย์ ด้านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือเรียกว่าเป็นการเรียนรู้การทำงานของจิตใจของมนุษย์ เช่นการคิด จินตนาการการฝันเป็นต้น ซึ่งตรงนี้ครับ หลายคนก็ยังแยกไม่ได้ว่า นักจิตวิทยากับจิตแพทย์นะเป็นยังไง การทำงานของทั้งสองตำแหน่งนี้นะครับ มีกระบวนการทำงานที่มีความแตกต่างกัน ทั้งจิตแพทย์และนักจิตวิทยามีกระบวนการทำงานที่แตกต่างกัน คือจิตแพทย์เนี่ย มีความมุ่งเน้นในการรักษาไปในทางกายภาพ ของสมองผู้ป่วย หรือการใช้ยาเพื่อปรับสมดุลทางเคมีของสมอง ให้มีการทำงานได้ตามปกติ ส่วนนักจิตวิทยา จะมุ่งเน้นในการบำบัดเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถควบคุมอารมณ์ ความนึกคิดของตนเองได้ ทั้งนี้ยังช่วยให้ผู้ป่วยสามารถจัดการหรือรับมือกับปัญหาทางอารมณ์ได้ดีด้วย นี่คือกระบวนการทำงานที่แตกต่างกันระหว่างจิตแพทย์กับนักจิตวิทยา ส่วนแนวทางในการรักษาก็แตกต่างกันครับ ถึงแม้ว่าสองสาขานี้จะมีการวินิจฉัยและทำการรักษาความเจ็บป่วยทางจิตเหมือนกัน แต่เราก็จะเห็นแตกต่างกันได้ชัดเจนก็คือว่า จิตแพทย์ จะใช้ยาในการรักษา ส่วนนักจิตวิทยาจะใช้วิธีการในการพูดคุย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมากกว่า ครับ แล้วผู้ป่วยเนี่ยควรเลือกไปรักษากับใครดี นั้นหากผู้ป่วยมีอาการค่อนข้างรุนแรงเนี่ย ก็ควรจะไปหาจิตแพทย์โดยตรง ส่วนผู้ป่วยที่มีความกังวลยังไม่ถึงขั้นรุนแรงเนี่ย ก็อาจ จะเลือกใช้วิธีบำบัดโดยนักจิตวิทยาก็ได้ นี่คือความแตกต่างระหว่าง จิตแพทย์กับนักจิตวิทยา ซึ่งหลายคนบอกว่ามีนักจิตวิทยาก็ดีแล้วเราจะได้ไปรักษาที่ สำนักงานเขตพื้นที่แล้วตอนนี้เพราะว่ามีนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำเขตพื้นที่แล้ว แต่พอทราบความหมายตรงนี้แล้วมันไม่ใช่นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือความหมายที่บอกว่าจะมาช่วยดูแลคุณครูนี่ก็ไม่ใช่อีก เพราะนักจิตวิทยา ที่เป็นตำแหน่งที่สบทให้มาเนี่ย เป็นตำแหน่งที่ต้องมาดูแลนักเรียนโอ้ย มันน่าจะเป็นตำแหน่งที่คอยมาช่วยเหลือคุณครูมากกว่า นักเรียนก็น่าจะได้คุณครู ซึ่งใกล้ชิดกับนักเรียน ในการที่จะดูแลช่วยเหลือ แล้วก็ คัดกรองมากกว่าจะเอานักจิตวิทยา ซึ่งมีอยู่คนเดียวทั้งเขตพื้นที่เนี่ยมาช่วยงานโรงเรียน ซึ่งผมว่าตรงนี้มันไม่รู้ว่าเขาจะทำหน้าที่นี้ได้ยังไง ในเมื่อว่ากลุ่มเป้าหมายนี่มันมากมายเหลือเกินนะฮะแต่ยังไงก็ตามก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ทางสพฐ.มีความคิดที่จะให้มีนักจิตวิทยา เกิดขึ้นในสำนักงานเขตพื้นที่ เพราะว่า จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระในส่วนของการแก้ปัญหาของมีปัญหาทางด้าน พฤติกรรมต่างๆของนักเรียนของ ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ย ก็จะได้กลับไป หานักจิตวิทยาเหล่านี้ให้ได้ช่วยแก้ปัญหาให้กับทาง โรงเรียน ซึ่งก็มองดูแล้วมันก็ค่อนข้างยากนะครับแต่ไงก็ตามเนี่ย ในภาวะวิกฤตอย่างนี้ผมเชื่อว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องดูแลตัวเอง เราต้องหาอะไรก็ได้ที่มาผ่อนคลาย ให้เราเนี่ยคลายความเครียดลงไปให้ได้ หากไม่มีอะไรจะทำจริงๆแล้ว ดูหนังฟังเพลงเล่นๆอยู่ที่บ้านหางานอดิเรกอะไรทำ ก็คงจะ ได้รับความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดังนั้นวันนี้ ผมคงพบกับท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ ในศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังทุกวันนะครับสวัสดีครับ